ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาสมาชิกมาสรุปเลขล่างให้นะครับ สรุปเลขล่างงวดประจำวันที่หนึ่งทับเก้าทับหกห้าหวยสัญจรนะฮะสมาชิกนะมาสรุปล่างเหมือนทุกๆงวดนะสรุปชุดเต็มให้เก้าชุดนะ สมาชิกนะ งวดที่ผ่านมาก็พลาดไปห้าให้ห้าสองออกสี่สอง เก้าสองออกสี่สองนะ แล้วก็ห้าสี่ นะครับออกสี่สองนะพลาดไปแต้มเดียวนะสมาชิกนะ สำหรับงวดนี้ นะครับสูตร นะครับ จะมาจับชุดได้ตัวไหนก็ฝากสมาชิกติดตามให้มันจบด้วยนะสมาชิกจะจับเป็นตัวเลขเหมือนทุกๆงวดให้นะ ก่อนที่จะเข้าไปสรุปนะฮะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะครับอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะสมาชิกนะก่อนที่จะเข้าไปสรุปหวยเป็นตัวเลขจับคู่ชุดให้เลยนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องนะเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางรวมทั้งชุดสรุปในวันนี้ด้วยในคลิปนี้ด้วย ครับก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสมาชิกชอบนำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านๆไปด้วย ได้เลยนะสมาชิกนะอ่ะ ทีนี้ผมเอา <coughs> หวย ตัวเลขไหนมาสรุป ให้สมาชิกได้รับชมกันนี่ฮะอันนี้เป็นสูตรเก่าลงจริงนะหลักสิบล่างนะ หลักสิบล่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะ หลักสิบล่าง ผมนี่เป็นที่เลขสองนี่ผมติ๊กไว้อยู่ <laughs> แล้วมันออกมาที่เลขสี่อามาทั้งสองตัวเลยสี่สองเนี่ย แต่มันเน้นไปเออมันเป็นสูตรสิบล่างนะสมาชิกสูตรเก่านะฮะ งวดนี้ได้เลขคี่นะในสามกับห้าผมเน้นไปที่สามกับห้านี่แหละเอาสูตรนี่แหละเป็นเกณฑ์เลยหลุดก็อยู่ที่สูตรนี้ ไปต่อก็อยู่ที่สูตรนี้หลักสิบล่างนะสมาชิกนะเอาสูตรนี้ไปพิจารณากันเลยงวดนี้เอาน้อยๆฮะสมาชิกงวดนี้ นะสูตร นะครับเพราะมันเป็นหวยสัญจรนะครับผมไม่อยากจะเอาสูตรมามา มามามาอะไรเขาเรียกมาสรุปเยอะ เอาสูตรเป็นบางเอาบางสูตรนะ อันนี้ใช้จริงนะแล้วก็มาสูตรเด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย สมาชิก สูตรนี้ก็สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะมาได้ทุกหลักนะงวดนี้ได้หนึ่งสองสามนะ มันก็มาชนกันที่เลข ที่เลขสามอยู่เห็นไหมฮะ แต่มีฮะ มีสองสองสามห้าผมมี ฮะส่วนเลขหนึ่งนี้ ผมตัดดับของผมทิ้งนะสมาชิกนะอันนี้คือส่วนตัวผมนะถ้าใครชอบก็นำไปพิจารณาเอาแต่ผมเน้นไปที่เลขสองเลขสามเลขห้าครับ อ่ะแล้วก็มาต่อกันนี่ฮะ หลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะ นี่ไปที่เลขสองนะฮะ นี่ไปที่เลขสอง แต่เลขเจ็ดนี้จะมีขึ้นไปหลักสิบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันผมจะจับให้ อันนี้ก็ใช้จริงด้วยนะฮะที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะสมาชิกนะผมก็ใช้จริงด้วยถ้ามาดูกันเลยว่าใช้จริงมันมีตัวไหนติดมามั่ง นะมีเกือบทุกตัวเลยนะสมาชิกนะเดี๋ยวมาดูว่ามันมีสูตรไหนติดมานะครับ อ่ะมาเข้าชุดสรุปกันเลย นะครับสมาชิกนะ ชุดสรุปผมจับเป็นคู่ชุดให้ครับ ครับผมเขียนอันนี้ก่อน นะ หลักสิบห้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สองหกอ่ะเอาตามนี้แหละ นะสมาชิกนะ ทำไม่มาไม่รู้อ่ะลองดูนะ จับคู่ชุดก็จะเก้าคู่ชุดเหมือนเดิมนะสมาชิกนะเก้าคู่ชุดเหมือนเดิม ครับ <coughs> เก้าคู่ชุดเหมือนเดิมครับ เอามาขีดอันนี้ไว้ก่อน อ่ะจับคู่ชุดนะ ก็จะได้เก้าคู่ชุดนะสมาชิกนะก็จะได้ สามศูนย์ นะ สามสอง นะแล้วก็สามหก นะครับห้าศูนย์ นะ ห้าสอง แล้วก็ห้าหก นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก อ่ะ สมาชิกชอบตัวไหน นำไปพิจารณาเอาหรือไม่ชอบเลยก็มองผ่านๆไปนะสมาชิกนะ ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัย ตามนี้เลย ฮะสมาชิกนะ ตามนี้ ครับงวดประจำวันที่ ครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับเก้าทับหกห้า ช่อง แอดทอนนะ แอดทอนนักคำนวณนะ แอดทอนนักคำนวณ ก็ตามนี้เลยสมาชิกนะอ่ะ ครับ ชอบไหมฮะสมาชิกไม่ชอบมองผ่านๆไปเด้อนะถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ นะครับ อ่ะ ผมเน้นให้สมาชิกนะผมเน้นให้ ครับ ถ้าเป็นตัวที่ผมชอบนะสมาชิกนะผมจะชอบเลข ฮะ ห้าศูนย์นะ ห้าศูนย์ ห้าสอง เจ็ดสอง นะครับผมชอบสามตัวนี้ นะสมาชิกนะ นะครับ ถ้า เน้นนะสมาชิกนะอ่าตัวเด่นนี่ตัวเด่นลืมตัวเด่นนะสมาชิกนะ เป็นตัวเด่นนะตัวเด่นผมเน้นที่ห้า นะห้ากับเจ็ด ครับไม่รู้ใครดับใครเด่นก็ไม่รู้นะฮะ ล่างผมเน้นห้ากับเจ็ดนะสมาชิกนะ อ่ะก็ตามนี้เลย หวยสัญจรเด้อสมาชิกเด้อพิจารณา ดีๆ เอาเด่น เด่นห้ากับเจ็ด ตัวเด่นนะฮะ อืม ชอบนำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านๆไปเด้อสมาชิกเด้อ โอ้ ทำอะไรก็ไม่สวยขีดใหม่นะสมาชิกนะโทษที อืม ทำให้มันสวยๆหน่อยเออนี่ ครับเอาก็ตามนี้นะสมาชิกนะ ชอบตัวไหนนำไปพิจารณาเอาแต่ผมชอบห้าศูนย์ ห้าสองแล้วก็เจ็ดสอง ครับ ชอบไหม ถ้าไม่ชอบมองผ่านชอบก็นำไปพิจารณาอ่ะอีกตัวหนึ่งฮะสี่ตัวพอดีเจ็ดศูนย์อีกตัวหนึ่งฮะเอาตามนี้นะสมาชิกนะ เอาล็อกนี้เลย ใครดอกก็ว่าไปนะครับ ส่วนผมชอบสี่ชุดนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมช่วยจะนำนะฮะชุดสรุปที่บินเดียวกันกับข้างบนฮะผมก็จะนำในในนี้อันนี้มันเก้าชุดใช่ไหมฮะผมก็จะนำไปสัก หกชุดนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ แต่ให้เน้นไปห้าศูนย์ ห้าสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองไว้ก่อนสี่ชุดนี้ไว้ก่อนนะสมาชิกนะ นะครับ ตัวเด่นก็คือ ห้ากับเจ็ดเนี่ย <coughs> ตัวเด่น และทีนี้มันมี มันมีในนี้อยู่ใช่ไหมฮะ เจ็ดสอง อันเนี้ยเจ็ดหกก็มี ฮะอันนี้เจ็ดสอง อันนี้เจ็ดหกก็มี ฮะอีกตัวหนึ่งก็ อ่าสามหกเนี่ยอันนี้สามหกอันนี้หกสาม มันจะมีอยู่สามชุด ฮะเจ็ดสองกับเจ็ดหก แล้วก็หกสามอ่ะก็ใช้จริงเหมือนกันสำหรับชุดนี้นะสมาชิกนะ นะครับ ผมเน้นไปที่ ไหนหลักสิบ อ่าหลักสิบนี่สามกับห้าใช่ไหมฮะ ผมเน้นเป็นที่เลขห้าดูดิ เลขสามนี้มันจะมาหรือเปล่าแต่ผมเน้นไปที่เลขห้าก็แล้วกันนี่นะครับถ้าเป็นเลขสามคนนี้ฮะ สามศูนย์กับ สามสอง สามศูนย์กับสามสอง นะครับสมาชิกนะอ่ะก็ตามนี้เลยนะ ก็ นะครับถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะอันนี้ก็ มีสองกับเจ็ดด้วย <laughs> มีหมดนะสมาชิกนะก็เอาตามสูตรที่ผมมีเอาแค่เนี้ย นะครับถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ ชุดสรุปนะฮะช่องแอดทรนักคำนวณก็ตามนี้แคปสูตรไว้สิสมาชิกนะ นะฮะระวังผมเปลี่ยนตัวเลขให้มันถูกนะฮะหลังหวยออกมานะ <laughs> แคปสูตรไว้นะสมาชิก อันนี้ชุดเต็มนะ อ่าแคปสูตรไว้นะฮะ ให้ฟรีๆนะฮะชอบนำไปใช้ไม่ชอบ มองผ่านๆไปสมาชิกนะอันนี้เด่นด้วยสมาชิกนะ ฮะเด่นอันนี้ก็เด่นนะฮะ ชอบนำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านๆไปนะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะ อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนนะสมาชิกนะฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้นะครับ ครับ ก็ งวดนี้หวยสัญจรนะสมาชิกนะ หวยสัญจรนครนายกนะฮะ อะไรก็ไม่แน่นอน ดับเป็นเด่นเด่นเป็นดับมีหมดนะสมาชิกนะอาฝากติดตามกันด้วยเด้อนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ